สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว วันนี้จะพามาขุดจิ้งหรีดครับผม นี่ครับ มีสามรู หนึ่งรู สองรูครับ สามรูครับผม แต่มาทะลุกัน นี่ เจอตัวแล้ว หนึ่งตัว เห็นขาแวบๆ ว้าว ไม่อ้วนท้วนสมบูรณ์ นี่ครับผม เก็บเลย ตัวที่สอง ตักน้ำมาเลย สามรู แต่ได้สองตัว ตำน้ำพริกครับผมเย็นนี้ นี่ ได้อีกแล้ว ว้าว ครับผม ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ